คลิปเริ่มแล้วเหรอ อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกม มายคราฟ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวไข่ของ มายคราฟ ครับไข่ของสัตว์ แล้วก็ monster ครับผม ซึ่งมันผมเอามาไม่หมดก็ผมว่ามันเยอะเกิน เอาแค่รีวิวแค่บางฟองกัน ฟองแรกครับเป็น skeleton ครับผมอุ้ย มันยิงผมไหม มันแดดมันยังตีผมเลยครับผมตีก่อน โอเค ถ้าผมใช้ไข่หมดเสร็จแล้วผมก็จะทิ้งไว้ตรงนี้กัน โอเค ไข่ใบที่สองครับผมไข่นี้ เฮ้ย เหมือนมันจะเป็นเม่นครับผมเม่นหรือเปล่าหรืออะไร อ้าวตาย เอาว่าไข่นี่ผมจะไม่รีวิวมากกัน โอเค แล้วไข่เอาไปก็ผมเป็นไข่ของไอ้ตัวนี้ก็ผมมันชื่อตัวอะไรไม่รู้ แต่รู้คือมันต้องตีผมแน่ อุ้ยมันตีแรงครับผม อ๋อไม่ได้ มันครับผม เอาตี ตีเหรอ ตีตายผมให้ เจ็บหัวหวนแน่ เป็นเสียงหัวที่น่ากลัวมาก มาจะทิ้งไข่นี้ก่อนแล้วครับ ทิ้งให้ลงไข่อื่น โอเค ไข่ไปครับผมเฮ้ยมันเป็นไข่ creeper ผม ไข่ creeper เหรอ โอเค โอ้ยแถวนี้บ้านผมมันอุดมสมบูรณ์มากครับผม โอ้ย บ้านพังเลยครับผมไม่ใช่สิ พื้นสลายเลย เอามาซ่อนไข่ตรงนี้แล้วกันครับผม โอเค นี่ ซ่อมลงตรงนี้นะผม โอเคบ้านเรียบร้อย ไปไข่ creeper ก็ทิ้งรอกับไข่พวกนี้ครับผม จะแหลกไหมเนี่ยผมอยากรู้ว่าจะแหลกไหมของเยอะขนาดนี้ จะแหลกมากเลย ต่อไปเป็นหมาจิ้งจอกเอา หมาจิ้งจอก อันนี้ไม่นี่ อันนี้หมา เอาหมาจิ้งจอก มันตีผมไหมเฮ้ยมันไม่ได้ตีผมนะ <laughs> ทรมานสัตว์
ทำไมไม่เอาเก้าอี้ไปนั่งอะ
แล้วนี่มันไข่อะไรเนี่ย
ไม่ปวดขา
อ้าว ไม่ได้ดอกอะไรเลย ฟ็อกซี่
เอาเก้าอี้ไปนั่ง
เป็นไข่ของหมาป่า โอเคต่อไปเป็นไข่ของตัวอะไรนะ ตัวอะไรครับผม ตัว โอ้ย เอาเป็นว่า ยิงมันเลยแล้วกัน ตัวอะไรไม่รู้ โอเคตายแล้วผม นี่อะไรเนี่ย อุ้ยเป็นทองคำซะด้วย โอเค จะมารีวิวไข่อันต่อไปนะครับผม โอเคสุ่มไข่มากันไข่นี่ไข่อะไรเอาลามะ เอาไข่ลามะครับผม โอเคตาย เอาคุณยิงเล่นทำไมเนี่ย
หมายอมช่อง7โรโด
โอเค ต่อไปรีวิวไข่นี่ครับผมไข่ผึ้ง ว้าวมันจะต่อยผมไหมเนี่ยมันจะต่อยผมไหม นี่ไม่โดนครับผม
ไปเลย330
ผึ้งตัวใหญ่ๆเลย ตัวมันครับผมเอา ไม่รู้ผมถ้าผมโจมตีมันจะกัดไหมไม่ใช่มันจะต่อยไหม
ยังไงคืออะไรไม่ไป
เอาเว้ยผมยังไม่ได้ตีมันเลยเฮ้ยขอตีหน่อย อุ้ยมันตีผมครับผมโอ้ย อุ้ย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  โอ้ยอุ้ยติดพิษด้วยครับผม
มันตาย
เป็นอะไรที่ เจ็บมากๆ อย่าชอบพึ่งแล้วผมจะกลัวนะ แต่ก็ต่อยเจ็บจริงครับผมติดพิษด้วย ต่อไป เป็นไข่ของ วัวครับผมมันไม่มีอะไรมาก ได้แค่กินหญ้า กลับเป็นเนื้อให้ผมแค่นั้น ทิ้งไข่ก่อนกัน โอเคไข่อันต่อไปคือ พริก ไม่ใช่ว่าหมูครับผม ไม่มีอะไรสำคัญหรอกทิ้งข้ามไปแล้วกัน ไม่ มันแค่ โอเค ไข่ต่อไปครับผมเป็นไข่ของอะไรเนี่ย ค้างคาวผม
ไม่มีใครตากผ้าให้หนู
อุ้ยไข่ของค้างคาว
ใจร้าย
ยิงไม่โดนไอ้พึ่งเมื่อกี้ผมยิงมันไม่โดน โดน
เฮ้ย
สักครั้งก็ดี
ทำงานมากก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะเว้ย
ทำไข่สักที ยิงไม่โดนโหตาคนนี้แม่นเหลือเกิน ค้างคาว ผมยังไม่ได้
เอาที่นอกของห้องของนอก
อะไรตัวแล้วกันค้างคาว นี่บ้านเป็นไรเนี่ย นี่ก็สวนสัตว์เลย มาเอาทิ้งไข่เลยครับผม ว้าวกันนี้ มาดิวไข่ไหมครับผม
ทำประตูพอแล้วอาจารย์ไปช่วยนั่งกับป้าก่อน
ดิวไข่ไข่ม้าซอมบี้
ช่วยมันกับป้าเจ็บก่อนลูกไป ทำให้แผลกัน
ไข่เอาไปเป็นตัวอะไรเนี่ย มันเป็นกะโหลก
ยินไหมแม่พูด
รู้เลยว่ามันเป็นกะโหลกครับผม
ป้า
ตีมันก่อนแล้วกัน
ไปลูกไป
โอ้ยเจ็บคอแล้วผมเจ็บคอ ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับผมเจ็บคอมากเลย มา ผมขอทำ ตัดคลิปแล้ว หายเจ็บคอครับผม ไม่ได้หายหรอกดีขึ้นอยู่ นี่ตัวอะไรเนี่ย เอามาดูให้ดูอีกรอบกันนะผม เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด นี่ตัวอะไรเนี่ย เป็นโครงกะโหลกครับผม ว้าว ออกก่อนเฮ้ย แล้วออกจากมันยังไงอะ เปลี่ยนไปว่าอย่างนี้ก็สนุกดี นี่ต่อไปเป็นเต่าครับผม ว้าวเต่า ขี่ม้ารีวิวเลย ขี่เต่ารีวิวเลยครับผม ไม่ใช่ขี่เต่าสิขี่ม้าม้ากะโหลกรีวิว โอเค ออกไปเป็นไข่อะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนเป็น โลมาครับผม นี่ แต่เป็นว่าผมไม่ตีแล้วกันสงสารมัน เฮ้ยเป็นปลาครับผม อ๋อเฮ้ยมันต้องการน้ำผมโอเคตาย ทิ้งไข่มันดีกว่ากัน ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ยคนภาคนี้ก็เจ็บคอเกิน โอเค ตรงนี้ไข่เพียบแล้วครับผม มารีวิวไข่ต่อ นี่นกแก้วครับผม ไม่ค่อยมีอะไรบ้าง นี่คือกระต่าย นี่คือลามะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับผมเอาส่งทีตาย ม้ากะโหลกผม มาเอาเอ้ยเตะก่อน นี่ม้าอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นม้าธรรมดาผมไม่ใช่ม้ากระดูกแบบนี้ ม้าผีกระดูก ปึ๊บ เฮ้ยมันตายยากกันนะผม เรื่องอะไรเยอะมากเลย นกแก้วก็บินแล้ว แมวครับผม <laughs> แมว ผมขี่ม้ารีวิวเลย <laughs> เอาไข่ออก นี่ครับผม จะมารีวิวไข่อันต่อไปครับผม เป็นไข่ของปลาอะไรไม่รู้ <coughs> เอามาเจ็บคอ มา เฮ้ยหมาป่าครับผม เฮ้ยมันกัดกระต่ายครับผมโอ้โหนิสัยแย่มากเลยครับ ตีมันกัน เอาเฮ้ย ทรมานสัตว์ เฮ้ยหมีครับผม ยิงก่อน หมีมันจะทำอะไรเราไหม อุ้ย จัดการเลยมะ
ไป นมแล้ว คุณจะไม่ปล่อยคุณจะทำอะไรไหมผมเป็นที่ขนมกิน ถ้านมใส่แสบ
จัดการเลยจัดการเลย นี่คือการต่อสู้ของผมระหว่าง
นิสัย
หมาผีกับหมีโอ๊ยแต่รู้สึกว่ามันจะตีผมมากกว่าหมีนะ
ไปนะ
ไม่ มันตีผมมากกว่าม้าไม่ใช่หมี เรียกผิดเรียกใหม่ได้ โอเค หมีชนะว่ามีผมช่วย มันก็แง่แล้วนี่ เป็นลาครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ยิงไม่โดนเลย โอเคตาย โอ้ย นี่คือปลาครับผม ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน นี่คือปลาอะไรไม่รู้ ผมไม่เคยรู้จัก มา เอาไข่ลงหลุมก่อน นี่คือทรัพยากรแห่งไข่ของเรา โอเคทิ้งไข่ก่อน โอเค มาไข่กี่ใบ อ๋อไข่สี่ใบสุดท้ายผมของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ นี่ครับไข่แพะ แล้วนี่ไข่อะไรไข่ไก่ครับผม แล้วไข่หมีเฮ้ยไข่หมีถ้ามันผมยิงมันมันจะกำไหม เห็นมันน่ารักน่ารักครับผม จัดการเลยเอ้ยตอนนี้ม้าสู้กับหมีครับผมมา หมีมันจะเป็นยังไงสู้มันนั่นอะไรยังไงดีดมาเลยดีดมาเลย นั่นไง นี่คือการสู้ของม้ากับหมีปับปับ นี่ เตะมันเลย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหมีทำอะไร สัตว์เลี้ยงผมเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปสุดท้ายเป็น เสือ เสือหรือแมวเนี่ยฮะเสือจากัว โอเคแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปการรีวิว อะไรรีวิวไข่ครับผม โอเค ซึ่งบอกว่าจะมา ตอนเย็นผมจะมาทำคลิป Free Fire ผมรีวิว เขาเรียกว่าอะไร ระบบใหม่ ผมขี่ลามาเทียนแล้ว แต่ว่าผมที่ผมไม่ได้รีวิว Free Fire ก็คือเพราะว่า อะไร พวกผมยังไม่ออนไลน์นั่นเอง ผมจะมาทำคลิปด้วยว่าครับผมว่า อะไรล่ะ ว่าถ้าเกิด เราต้องเล่นโหมดไหนครับผมแต้ม เวลเราถึงจะขึ้นนะผมเวลเราถึงจะขึ้นต้องเล่นโหมดไหน โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายในคลิป Free Fire ครับผม คงต้องรอเพื่อนออนไลน์ครับผม ออนไลน์นั่นเอง แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย